你好 สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗？今天我们要来一起学习中文。OK，走吧，我们一起去学习中文。先复习ทบทวนบทที่ 3 ก่อนนะคะทุกคน โอเค大龙迟到了生词ตาม老师นะคะทบทวนคำศัพท์ก่อนค่ะทุกคน跟老师读พูดเสียงดังๆนะคะ桌子桌子桌子椅子椅子椅子门门门窗窗窗อ่านตาม老师นะคะทบทวน表表表地图地图地图去去去进进进要要要真棒跟老师读อ่านตาม老师นะคะ洗手间洗手间洗手间对不起对不起对不起迟到迟到迟到进来进来进来交交交作业作业作业เก ก่งมากเลยทุกคนทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องมาเรียนบทที่ 4第四课ในห้องเรียน课堂上โอเค เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ生词โอเค ทุกคนตอนนี้พูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะ เรามาเรียนบทที่ 4 คำศัพท์นะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ安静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 แปลว่าเงียบสงบเงียบนะคะอ่านตามเราสิที่安静安静真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ懂了懂了懂了แปลว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะคะ อ่านตามเราช่วยหนึ่งรอบ懂了懂了真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ不懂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 แปลว่าไม่เข้าใจตามเราเชงหนึ่งรอบนะคะ不懂真棒โอเค ตามเราชื่อ举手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 แปลว่ายกมือ <laughs> โอเค ตามเราซีหนึ่งรอบนะคะ举手真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะทุกคนนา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 นแปลว่า ยาก ใช่ไหมโอเค ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะนาน真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ请请请请แปลว่าเชิญ อย่างเช่นเชิญเข้าไป เชิญ ใช่ไหมคะ เชิญโอเค ตามเราช่วยหนึ่งรอบนะคะ请请真棒โอเค ตามเราช่วยหนึ่งรอบนะคะ再说一遍ตามเราชื่อนะคะ再说一遍再说一遍再说一遍แปลว่าอะไรนะคะ พูดอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคะพูดอีกครั้งหนึ่งพูดอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นถ้าอยู่ในโรงเรียนอยากให้老师พูดว่าพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ再说一遍ตาม老师อีกทีนะคะ再说一遍เก่งมาก真棒โอเคตอนนี้มา老师ให้ดูให้ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เรียนไปให้พักเบรกนิดนึงนะคะ เรามาฟังเพลงพร้อมๆกัน
抠牙次数没背完回家，人人多少都有些坏习惯。今天这样，明天一样，怎么办？我总不能永远这样会完蛋。下定决心，把缺点打倒，不怕跌倒，信心最重要。我们都是这样长大。伤心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，铅笔找不到，铿铿锵锵，乒乒乓乓，上课又迟到，呼妈妈呼呼哈哈，做事不能一团糟。小心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，这次会更好，铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，鲁妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。抠牙次数没背完回家，人人多少都有些坏习惯。今天这样，明天一样，怎么办？我总不能永远这样会完蛋。下定决心，把缺点打倒，不怕跌倒，信心最重要。我们都是这样长大。小心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，铅笔找不到，铿铿锵锵，乒乒乓乓，上课又迟到，呼妈妈呼呼哈哈，做事不能一团糟。小心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，这一次会更好，铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，鲁妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。下定决心，把缺点打倒，不怕跌倒，信心最重要。我们都是这样长大。小心里立正站好，哒哒哒啦滴哒，噼里啪啦呼噜哗啦，铅笔找不到，铿铿锵锵，乒乒乓乓，上课又迟到，呼妈妈呼呼哈哈，做事不能一团糟。小心立正站好，噼里啪啦呼噜哗啦，这一次会更好，铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，呼妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。小心立正站好，噼里啪啦呼噜哗啦，这一次会更好，铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，呼妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。
โอเค <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะคะ พักเสร็จแล้วนะคะ ตื่นเต้นแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมการ活动โอเคนะคะ โอเค ทุกคนดูรูปนี้จำได้รูปนี้คือคำไหนไหมคะ คือคำว่า安静หรือคำว่า懂了 <laughs> รูปนี้ โอเค นี่เป็นกิจกรรมนะคะทุกคน เลือกเลยคำไหน安静หรือว่า懂了安静รูปนี้คือ安静โอเคเจินปังเราไปดูกิจกรรมอันต่อไป รูปนี้ดูอันเนี้ยไฟติ้งขึ้นมาใช่ไหมงั้นก็ต้องเป็นอะไรนะ ก็ต้องเป็นว่าเข้าใจแล้วงั้นเข้าใจแล้วเป็นอันไหนคือ不懂หรือว่า懂了不懂หรือว่า懂了โอเค คือ懂了โอเค懂了นะคะ เพราะว่ามีตึ้งขึ้นมาคือ懂了เข้าใจแล้ว ต่อไปอันนี้ดูเหมือนเขาเศร้านิดหน่อยใช่ไหมรูปนี้อ่ะก็ต้องเป็น不懂หรือ举手เหมือนเขาเป็นแบบเนี่ยคืออะไรงงอยู่ใช่ไหม ก็ต้องเป็นว่าไม่เข้าใจ ใช่ไหมไม่เข้าใจงั้นคือไหนไม่เข้าใจคือ不懂หรือ举手不懂 <laughs> โอเค ทุกคน不懂นะคะ ตู้ต่อไป กิจกรรมรูปนี้นะคะโอเคดูรูปนี้เหมือนเขาเป็นอะไรยกมือใช่ไหมยกมือ ยกมือคือ不懂หรือว่า举手ยกมือคือ不懂หรือ举手โอเค举手举手คือ举手คือยกมือใช่ไหม <laughs> โอเคงั้นต่อไปเลย ดูกิจกรรมอันนี้อุ้ยดูเด็กๆคนนี้เขามีคำถามดิ้งดิ้งดิ้งขึ้นมาเลยอะคำถามสามอันคำถามเลยงั้นอาจจะเป็น ยากใช่ไหมอาจจะเป็นยากยากเป็นคำไหน คือ难หรือ再说一遍อันไหนคือรู้สึกว่า ตามรูปภาพยาก อันไหนนะคะทุกคน อันนี้หนานนะคะหนานคือยากดูเด็กๆเนี่ยรู้สึกยากมากเลยใช่ไหม <laughs> โอเคกิจกรรมอันสุดท้ายลูกนี้ดูเขาชี้มือขึ้นใช่ไหมแต่เขาชี้หนึ่งนิ้วนะคะดูหนึ่งนิ้วชี้หนึ่งมือขึ้นชี้มือขึ้นแล้วก็ชี้หนึ่งนิ้ว ก็ต้องเป็นพูดอีกครั้งใช่ไหมพูดอีกครั้งคือ อันไหน再说一遍หรือ安静โอเคเป็นอันนี้再说一遍 <laughs> 再说一遍ก็คือพูดอีกครั้งชี้นิ้วหนึ่งครั้งมา <laughs> โอเค ต่อไปทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่30นะคะตอนนี้เอาหนังสือออกมาเราจะสอนฝึกตัวจีนโอเค เอาหนังสือออกมานะคะเอาหนังสือออกมาเราจะสอนฝึกเขียนตัวจีนนะคะเมื่อกี้กิจกรรมไปแล้วใช่ไหมคะเรามาเขียนเลย汉字书写练习หนังสือหน้าที่30นะคะทุกคนเปิดยัง มาคำที่หนึ่งคือ手มือนะคะ手มันมีสี่ขีดนะคะตามเหล่าชื่อขีดที่หนึ่งอ่านว่าเพีย เพีย เพีย ต่อไปเรามาดูขีดที่สองหง หง ต่อไปขีดที่สามหงดูขีดที่สามหงนี้จะยาวกว่าข้างบนหงนี้ใช่ไหมคะ หง หง ต่อไปขีดที่สี่ชูโก ลงมาแล้วก็โค้งนิดหน่อยนะคะอ่านว่าชูโก 竖钩เสร็จยังทุกคนโอเคงั้นดูอันนี้มาเขียนตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบนะคะมาตามเหล่าชื่อเลยเพียหงหงชูโก อีกหนึ่งรอบเพียหงหงชูโก เย่เราชื่อเสร็จแล้วนะคะทุกคนทุกคนเสร็จยังเสร็จตามเราชื่อยัง <laughs> โอเค คำต่อไปคำที่สองนะคะทุกคนคำนี้เยอะนิดหน่อยทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมดมี10ขีดเลยนะทุกคนมาตามเราชื่อเลยโอเคนะคะค่อยๆเขียนนะคะเพราะว่าเยอะโอเคตามเราชื่อค่ะอันนี้อ่านว่าเตียน เตียนต่อไป横折提横折提ต่อไป横横ต่อไป横横นี้สั้นกว่า横ข้างบนเมื่อกี้เขียนนะคะ横ต่อไป竖竖ต่อไป横ยาวๆเลย横ยาวๆนะคะยาวที่สุด横ต่อไป竖竖ต่อไป横折钩横折钩ต่อไป横ข้างใน横横ต่อไปอีกอันหนึ่ง横横เสร็จแล้วทุกคนเสร็จยังเราซื้อเสร็จแล้วนะคะคำนี้อ่านว่า请请再说一遍请请แปลว่าขอกรุณาโปรดโอเค อยู่ในประโยคก็คือ请再说一遍ขอพูดอีกครั้งจำได้ไหมคะโอเคตอนนี้ทุกคนมาตามเราชื่อเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคมาเลยเรามาดูนี้นะคะ ตามเราชื่อ เสร็จแล้วเราสเขียนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จยัง โอเค ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนิดหน่อยนะคะ วงกลมคำศัพท์ที่ได้ยิน ตอนนี้ทุกคนเปิดถึงหน้าที่ 21 ค่ะ หน้าที่ 21 นะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 21 ตอนนี้เราจะพูด 4 คำ แล้วก็ทุกคนวงกลมไว้นะคะ เราจะพูด 4 คำ แล้วก็ทุกคนวงกลมไว้นะคะ โอเค ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ ทุกคนฟังดีๆ ข้อที่ 1安静安静安静มี 3 รูป A B C 安静รูปไหน วงกลมเลย安静รูป A รูป A คือ安静ต่อไปข้อ 2 ฟังดีๆนะคะ懂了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 รูปไหน A B C รูปไหนนะคะ懂了รูป B 懂了ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3举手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 รูปไหน A B C รูปไหนคือ举手แล้วก็วงกลมเลย举手รูป B รูป B คือ举手 <laughs> ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4再说一遍再说一遍再说一遍รูปไหนคือ再说一遍รูป A รูป B รูป C รูปไหนคือ再说一遍วงกลมเลย B รูป B คือ再说一遍 <laughs> เสร็จยังทุกคน <laughs> วงกลมเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วก็เลิกเรียนเลย <laughs> โอเค วันนี้ทุกคนพวกเราเรียนภาษาจีนถึงนี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน再见。